ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยช่องเบนเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่38เนาะค่ะมาตามโค้งสุดท้ายฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะว่าปู่สิมีแนวทางตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังจากปู่เลยค่ะว่าสิมีแนวทางฝากพี่น้อง
นี่บ่
นี่หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าหกจับให้บน
ตัดออกให้เราด้วย
รักหน่วยเด้อบันเด้อไผสิรู้จัก
ลูกคนเห็นคน
ห้ากับหกเอาอยู่นี่ไปใส่รถถือกรถลูกสาวถือกบ่เศร้ากับแก่อยู่นี่
อ๋อ
เขาเฮ็ดเป็นนี่
เจ็ดตัวนี้เนาะปูเนาะ
นี่
ครับผม
เพิ่นจับใส่
นี่รักหน่วยหกกับห้านี่เขาเอาอยู่นี่ใส่รถนี่
ครับ
บนอย่างเดียวอีก
อืม
นี่ระบางหันห้านี่เห็นบ่มันจับใส่มันก็ถือศูนย์ห้า
ครับผม
ห้าก้อนก็เจ็ดนี่มันก็จับเอาอยู่นี่ใส่นี่ก็ถือคู่งวดนี่นี่งวดนี่ปูไห่นี่แล้วแล้วหน่วยบน
หลักหน่วยปูให้หาก็หกเนาะครับปู
ห้ากับหกอยู่นี่
ครับผม
นี่บัตรนี่เดี๋ยวนี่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 
ไม่สิไปแล้วเว้ย
ปูเฮ็ดมาไว้นี่นี่ห้ากับหกนี่แล้วหน่วยมันนี่อยู่นี่นี่นี่มันมาหากับหกอยู่นี่ เอาอยู่นี่ใส่หาโตนี่ไปใส่ทุ่มมีรถนี่
บนล่างเลยเอง
นี่นี่เลยสมมติว่าสองห้าสองหก
มีซ้ำนี้เด้อแต่ว่าบ่รู้สิมีอีก
ปูซื้อสองหกเลยตัวนึงเด้อ
อ
ศูนย์หกสอืงหกปูที่บอกแล้วแม่นมาหอด
ม
มันคนละตัวเดี๋ยวเพิ่นให้หนูว่าเอาว่าคนละตัวเลยค่ะตัว
หอดมองมันปูที่บอกหรอก เย่
คนละตัวก็ไป
หลักทิพย์หลังเลยเอากัน
แต่เมื่อวานหนูไปคนโตก็เอซิลนำมา
อันนี้ก็หลักสิบบน
เพิ่นสิฟันอีกเทื่อหนึ่งเลขบนวันที่สิบห้า
ห้าเก้า
หนูก็มื้ออื่นสิไปหาเพิ่นอีกอยู่
ศูนย์แปด
ครับ
เก้าเจ็ด
คันเล่นยากก็โทรไปก็บ่รับ
ศูนย์ห้า เก้า
เพิ่นเขียนให้
ไม่ใช่ตัวเก้าห้าเก้าหก
เออมีแต่ว่าโทรไปเพิ่นบ่ค่อยรับ
สองห้าสองหกกูจับไม่ใช่เลย
ครับผม อืมหลักสิบนี่ปูเน้นให้ตัวใดครับ มีบ่
เอานี่เลยเก้าเนี่ยเก้ากับสองเนี่ยสองห้าสองหก
หรือว่าบ่เน้นครับหลักสิบ อ๋อ
มันปูยังบอก
หลักสิบเน้นเก้ากับสองนะครับปูเนาะ
นี่เด้นี่
ครับเก้ากับสอง
นี่นี่เห็นบ่หัน
ครับ
ศูนย์ห้าเก้าเจ็ดศูนย์แปดห้าเก้านี่งวดนี่เก้านี่ลักที่เป็นลักที่บนผู้เน้นให้นี่เก้ากับสองเอามาใส่นี่หกกับห้านี่
ครับ
นี่อันนี้ อันนี้สิบลังเก้าสองเป็นเป็นเก้าสองเก้าสองกับศูนย์ห้าศูนย์ผู้ถือ ห้าห้านี่ผู้จับบอกเก้ากับหาคือเขาเป็นเป็นห้าศูนย์ตัวเดียวนี่เด้นี่นี่นี่ผู้เฮ็ดมานี่เลย
เอาว่างตรงนั้นก็ได้ครับปู
นี่ศูนย์หกสองหกนี่มีตัวนี้
อ๋อ สอง อ๋อ
นี่เฮ็ดบ้านี่สูตรสี่ตัว
เห็นปะ
นี่นี่เด้ศูนย์ห้าว่าหันเฮ็ดบ้าน
ครับ
นั่นศูนย์ห้า
โอ้เราใส่อัน
อ๋อ ปูจำให้เรียบร้อยแล้ว
นี่
ครับ ตัว
ปูจับศูนย์หกก็
ครับ
สองหก
นี่มึงงวดหาเก้าผู้จำเห็นบ้าน
ครับผม
ผู้ถือเทิงเก้าสองเทิงหาเก้างวดเห็นบ้าน
ครับ แต่ว่างวดนี้ที่ปูจับมาสี่ตัวก็สิมีศูนย์สี่ศูนย์หกสองสี่สองหกนะปูเนาะ
นี่เรื่องนี้ มันว่ามีในหกหกตัวบนนี่นี่เอาแต่สองตัวนี้
อ๋อ
สี่เพิ่นบ่เอา
มันเป็นสันดิ
ครับให้ติดติดซีบ่เอานะครับปูเนาะอ๋อ
นี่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 มันบ่มี
มันบ่เข้าในไอตัวเจ็ดตัวนั่นเนาะ
นั่นน่ะนี่เอาสองคู่นี้
เพราะฉะนั้นศูนย์หกกับสองหก
เน้นสองหก
ครับผม ครับสองหกคือตัวเน้นนะครับปู
เก้าหกเก้าห้าเก้าหกมีตัวนี้นี่นี่ศูนย์มาใช้ตัวนี้เนี่ยมีตัวนี้แหละบน
ครับ
มีตัวนี้ขีดบนเบิดแล้วมีตัวนี้ผู้ใหญ่มัน
อืม ครับ
ล่าง มันสิมาห้านี่ตัวนี้เอาไปใส่หลักหน่วยมันศูนย์หนึ่งสองห้าศูนย์ตัวเดียว
ครับหลักหน่วยก็คือเฮาก็ยังอยู่ที่ศูนย์หนึ่งสองคือเก่าเนาะครับปูเนาะ
เออ นั่นแหละศูนย์หนึ่งสองคือเขาว่าเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
ครับ ครับผมบ่เปลี่ยนแปลงครับ ตัวเลขของปูก็คือยังอยู่ที่เดิมครับ
คือเก่าเนี่ยเดี๋ยวนี้หลักสิบหลักสิบบนนี่เท่านี้
ครับ
เก้าศูนย์หนึ่งสองเข้ากันพอดีแล้ว
ครับ
อันนี้อีกล่างสิบล่างห้าศูนย์มักแปดกับแปดศูนย์
ครับ
แปดศูนย์แปดหนึ่งมักศูนย์หวะว่ามักแปดห้าผู้มักตัวเดียวเท่าแล้วห้าแปดผู้ห้าศูนย์ตัวเดียวล่างบาดนี้ก็เจ็ดนี่ก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแพ้มักแปด
ครับ
เอาไปใส่ศูนย์หนึ่งสองมีอยู่แน่นอนแล้ว
ครับ
หลักหน่วยมันห้านี่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองปูเอาห้าศูนย์ตัวเดียวล่าง
ครับ ล่างนี่ก็คือตัวเน้นของปูเลยคือตัวหาเนาะครับเนาะ
ห้าศูนย์ นั่นแหละนั่นแหละนี่เท่านั้น
เน้นล่างห้ากระจับไปใช้เอากับศูนย์หนึ่งสองที่เป็นหลักหน่วย
นั่นแหละไม่ใช่
ครับห้าหลักสิบ
ไม่ใช่
ครับหลักหน่วยศูนย์หนึ่งสองสำหรับเลขล่าง
เขียนตัวเน้นเอา
นี่หลัง
เจ้าประท่านดิ
หาศูนย์ล่างเก้าหนึ่งล่าง
อะ
บนหนึ่งเก้าหาหนึ่งเก้าหก
เอาไปก่อน
หนึ่งกับสองนี่สูตรเดียวมาตัวหนึ่ง
อืม
ตัวนี้นี่สูตรหนึ่งอีกนี่ศูนย์หนึ่งสองหลักหน่วยล่าง
ครับ อ๋อแต่ครับ มันมาชนกันที่ศูนย์กับหนึ่งมันบ่ครับสองสูตร
นี่สูตรตัวเดียวนี่เก้าสอง
ครับ ครับ
สามศูนย์
ครับ
ห้าเจ็ด
อ
ศูนย์เจ็ดื ห้าศูนย์
ม
เออ
นี่นี่คือ
สองตัวล่างตัวที่ปู่เน้นที่สุดคือห้าศูนย์
นี่มันมีสองตัวมาตัวนี่
ครับผม
อันนี้เก้าตัวเดียวนี่สูตรตัวเดียวได้นี่มึงเนี่ยบัทัดผิดได้นี่สูตรตัวเดียวได้นี่นะ
ค่ะ มันใจเก้าบ่ปู
เก้ากับหารส่วนนี้แล้ว <laughs> ล่างล่างเลขล่าง
อ๋อ
นี่เก้า
มันมัน อืม
นี่ก็มาใส่ซุ่มศูนย์หนึ่งสองนี่แหละเก้า
อือฮึอือฮึ
อืม
ตัวเดียวเจ็ดกับมาใส่ตัวนี้แหละ
ครับ
คือสองตัวมาตัวได้นี่นี่นี่
ค่ะ
สองตัวมาตัว
สองตัวมาตัว ระหว่างเก้ากับเจ็ดนี่คือว่า
นั่นแหละมาตัวมาตัวมาใส่สูตร
มาโตก็ คือมันใจเก้า
เออ
โอ้มันใจสุ
เออนี่ก็ตัวนี้มาตัวเดียวนี่คือหาทุนตัวเดียว
มามาหาศูนย์ตัวเดียว
เออตัวเดียวตัวนี้
อืม
เก้ากับเจ็ดนี่ไปมักใส่ใส่ศูนย์หนึ่งสองรถนี่
อ
ไม่เท่านี้
อืม
ืม
ละเลข
อืมอืม
ว่าไปตัวอื่นอีก
ค่ะบ่ไปตัวอื่นอีก
ครับสำหรับเลขล่างเนาะปูเนาะ
เลขล่างเดือนนี้ละ
ครับ
อืม
เลขบนนี่ห้ากับหกเอาซุ่มนั่นใส่รถ
อืม
หลักหน่วยมันหากับหกแล้ว
อืม
ครับผม
ค่ะ เวลาเบิ่งคลิปอย่าเลื่อนผ่าน
ห้ากับหกชนกันนี่ห้ากับหกห้ากับหกนี่ห้าก้อนนี่
หน่วยบนนะปู
หน่วยบนนี่
ครับหน่วยบน
ห้าก้อนนี่ห้ากับหนึ่งหนึ่งบ่มีนี่ห้าตัวเดียวนั่น
อืม ครับ
อืม
หามาตัวเดียวโคโล รอบนี้มาหาก็หกสำหรับหลักหน่วยบน
เออนี่นี่เท่านี้แหละนี่เห็นบ่มันนี่เท่านี้
ครับ ครับ อืม
มาไปตัวอื่นอีกหรอกไม่ทำได้คือตัวนี้นี่กับล้างชุดนี้เด้อนี่เท่านี้ล้างห้าศูนย์ตัวเดียว
ครับผม
ลัง
ปูมันใจอยู่แล้วมันคือเก้าสองแม่นี่ไหมไอ้คู่เดียวนี่ไหม
ลัง อืม
ล่างปูเน้นห้าศูนย์ตัวเดียวบ่
เก้าสองไหม
เน้นหา
มันมันใจ
ปูว่าหันปูบ่ได้เอาตัวศูนย์เจ็ดมันปูเอาหกนี่
ศูนย์เลย อืม
มันจับว่าถือว่า
ครับ
<laughs> นี่มาตัวนะแล้ว
ครับ ถ้าหาศูนย์มาคือเก้ากับเจ็ดบ่มาเลยได้ปูราง
เอาตัวหก เออนี่แหละ
ครับ
อืม
ก็คือมีอยู่สองสองอันเนาะ ถ้าสมมติหาศูนย์มามาก็สิเอาตัวเก้าไปจับ
นี่แหละชุ่มนี่แหละนี่เออนี่แหละนี่ชุ่มนี่
เอาเก้ากับเจ็ดไปจับศูนย์หนึ่งสองถูกป่ะครับ
เออนี่แหละเออนี่ไม่ใช่นี่แหละ
ครับ คือ
ปูจับบ่ถือวันปูเอาหกไป
ครับ อืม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 
ปูไปเอาหกมันมันเจ็ด
ครับ
หมูเขาจะว่าเอาคือบ่เจ็ด <laughs> มันมักเห็นมันบ่มา
อืม
อืมอืมอืม
เจ็ดมันก็มาศูนย์เจ็ดตัวนั้น
แต่ว่าปู่นี่มักหาศูนย์คือว่ามัก
เออนี่คือเก้าสองมักหาศูนย์เด้อปู
มักหาศูนย์
อ่า
เออคือเก้าสองรถตัว
คือว่าถ้าบ่มีมีศูนย์มีหาเนี่ยบ่ต้องซื้อบ่เสียบ่บ่ได้เงิน
โอ้ยบ่ บ่ได้เงินอันนี้เด้อ
บ่ได้เงินอืม
ตลอดเบิ่งดูมันถึกบ้านอย่างปีที่สองแล้ว
ค่ะ
ครับ
ศูนย์หนึ่งสองหลักหน่วยล่าง
ครับ
ตัวนี้ก็ศูนย์กับหนึ่งนี่มันมาเข้ากันนี่ศูนย์กับหนึ่งมาตัวคือกัน
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้บ่ทันพีเสียได้หลักสิบหลักสิบล่างตลอดเก้าบัดนี้ <laughs> เห็นบ่ว่าหันนี่ละศูนย์นี่
อืม
กูว่าห่วยศูนย์หกว่า <laughs> หกศูนย์กับไปใส่หกยังอีกก็บ่ถือออกมามันตัวมาเก็บตัวบ่มัก
ครับ
<laughs>
อืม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 
วันนี้เขาเจ้าว่าให้ปู่จับรางวัลที่หนึ่งให้เนี่ย
ผู้จับ
จับรางวัลที่หนึ่งคืองวดลงหันไห้มปู่เลขหกโตว
โอ
เลขหกตัว
เลขหกโตว
มันบ่ถือ
ถือได้ปู่งวดลงหันสามตัวท้ายไหมสามตัวโต๊ดได้งวดลงหันจับให้แน่ปู่จับ
โอ้
จับพ่อได้เป็นบุญหูบุญตาลูกหลานเนี่ยค่ะ จับให้แน่ปู่ค่ะอย่าว่าอย่าว่า
ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์อ่าจับจับ
ศูนย์แปดสามหนึ่งเก้าห้าเนี่ย คือเก่ามันเนี่ย
อืม
ลงหนึ่งเก้าห้า
อ๋อศูนย์แปดสามหนึ่งเก้าห้าค่ะ เลขหกตัว
หนึ่งเก้าหาว่างก็ลงศูนย์เก้าห้าเนาะบัวมันบ่ถือ
ค่ะ
โอ้ถือหลายเทียอีเด้หกตัวเนี่ย
นี่
ครับ
ค่ะ แม่นปูไหม
มาสามเทียสี่เทียพอดีย่ำปูเอามันเป็นบ่ถือบ่หัน
มันโตดก็ยังดีว่าโตดได้ปูยังโตดอยู่
โอ้ยเสีย
สามตัวโตดนี่ถือว่าเข่าเลยได้ปู
นั่นแหละ
ค่ะ
โอ้ยย่ำกูเอาแค่มาเป็นทีว
เออขนาดถือโตดปูยังว่าบ่เข่าอยู่พี่น้องค่ะโอ้แอดนี่ว่ามาเต็มเต็ม
อันนี้มากจังนี่แหละเด้อไปสิซื้อ
ค่ะ
เจ็ดตัวมีสามตัวออกสามตัวนี่คือตัวนี้
อืม
ลูกสาวถือคู่งวด
ค่ะ
เขาเอาจับนี่ลักหน่วย
อืม
ทุ่มหาตัวเอามาใส่ทุ่มนี่เขาก็ถือล่ะออกมา
อืมเอาเอาตัวใดไว้
ครับ
ถือคู่งวด
หลักหน่วยก็ปูเอาหาไว้หลักหน่วย
หาก็หกครับ หาก็หกไว้หลักหน่วย
นี่เดีย
บ่ขอตัวเดียวบ่เอาสองตัวสิเอาตัวเดียว
สำหรับบน
ขอตัวเดียวอ๋อ
ตัวเดียวบ่
ค่ะ
หกแหลนมากเขาทุ่มอยู่เดีย
โอ้หกค่ะหกหก
อืม
ว่าหกก็ได้นี่นี่คูณ
อืมให้ FC ยึดหกเป็นหลักหน่วยแล้วที่เหลือเขาเจ้าสิรูดเอานะมันสิได้ง่ายง่ายขึ้น
ครับ
บนบนแม่
อืม
ปูเน้นหนึ่งเก้าหาแล้วนะ
อืม
นี่เด้อนี่นี่เด้อ
หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าหก
นี่นี่
อืมค่ะ
นั่นเด้อนี่
อืม
มาสองตัวมันมันมาติดหกเด้อนี่ไม่หารมันมีอยู่นี่
ครับ
ค่ะ
เก้าหกคนตัวบัดนี่นี่
โอ้ค่ะ
สองหกศูนย์หกเนี่ยมีเท่านี้
ค่ะ
สองตัวเท่านี้
ค่ะ
ผู้เอาแล้วนี่
ค่ะปูเอาแล้วแมันบ่ค่ะ
สองตัว
ค่ะ
ตัวศูนย์ห้าศูนย์ล่างตัวนี้
ห้าศูนย์ล่าง
ครับ
เออตัวนี้ก็คือปูเอาอยู่ที่ได้แล้ว
จ้ะ
เก้าห้าเก้าหก
อืม
ศูนย์หก สองหกมีสี่ตัวนี่ผู้ซื้อวะ
ครับ ครับ
ผู้ซื้อสี่คู่นี่
ปูซื้อปูซื้อ
ครับ
สี่คู่นี่ได้ผู้ซื้อ
เก้าห้า
เก้าหก
เก้าหก
สองหก
สองหก
ศูนย์หกมีเท่านี้
อืมสี่คู่
ครับ
คือนี่ได้คือว่าหันได้เห็นบ่นี่
ก็คือเน้น
อืม
ครับ
นี่เดี๋ยวนี่ศูนย์ห้าเห็นบ่หันมา มันมาเข้าหาเด้ศูนย์ห้านี่มาเข้าหาเป็น
เก้า
ครับ
คือกันนี่
ห้า
เก้าห้าเก้าหกน้องลูก
เก้าหก
ครับ
ปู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 ลงทุน อันนี้อันเป็นเลขที่ปูลงทุน
ศูนย์
ศูนย์หก
ศูนย์หก
อืม
สองหก
สองหก
ครับ
อืม
นี่คือเลขบน
อืม
ครับ เลขบน เพราะว่าเลขบนของปูนี่หลักหน่วยปู ตัวเด่นของปูคือหากับหก แล้วก็ตัวที่มักสุดคือหกที่เป็นหลักหน่วย
แย่
เนาะ ครับ ครับ ส่วนราง ส่วนสรุปรางนี่ก็คือ
ขอขอสมมุติได้ไหม
ส่วนตัวสรุปรางนี่ก็มีมีมีสองแนวทาง คือหลักหลักสิบของปูหันเด่นเจ็ดกับเก้าครับเราเอาไปจับใส่หลักหน่วยคือศูนย์หนึ่งสองครับแต่ว่าถ้าตัวนี้บ่มาเลขที่สิมาคือหาศูนย์ตัวเดียวโดดๆครับ แค่นั้นครับสำหรับแนวทางของของปู่38เฮาครับผม
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องรับชมรับฟังนะคะ พี่น้องเด้อ
นี่แหละชื่อไว้แน่มาตัวเดียวคือเก้าสองนี่
ค่ะหาศูนย์นี่คือมั่นใจคัก
เห็นเบิดผู้คนน่ะเด้อนี่เด้อนี่คือเก้าสองงวดเก้าสองกับห้าเก้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่าว่าอย่าว่าบ่เห็นมันบ่ปู
นี่คือว่าบ่เห็น
ค่ะ
เก้าสองกับห้าเก้างวดนั่นผู้ให้
ค่ะ คือคือตรงกันเป๊ะเลยเนาะปูเนาะ
ห้าเจ็ดกันเห็นบ่นี่ตรงตรงห้าเจ็ดนี่อันบัดทีมนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ห้าศูนย์ตัวเดียวนี่
ค่ะมันสิไปไสเนาะปูเนาะ
อันมาต่ำตัวก็ห้าศูนย์ตัวเดียวเออปูปูเอาเด้อปูเอาจะสองตัวนี้เด้อ
ปูเนาะ ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะปูคะบัดนี้ทางทีมงานก็สิได้ขอบคุณปูหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะปูเนาะค่ะ
มีเท่านั้นแหละ จ้าจ้าจ้า
ค่ะ ปูก็สิได้พักผ่อนค่ะสาธุค่ะปูค่ะ
ครับสาธุครับขอบคุณครับปูครับ
ค่ะปู
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้องนี่ก็เป็นแนวทางของปู่เนาะค่ะ เน้นแล้วเนาะค่ะ พี่น้องให้ทางรางวัลที่หนึ่งพร้อมเนาะค่ะ พี่น้องก็เอาไปจับเสียงลอตเตอรี่เบิ้งเนาะค่ะเผื่อมีโชคมีชัยกับปู่38เนาะค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้แอดก็มาติดตามให้พี่น้อง FC แล้วเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายพร้อมเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวย และช่องเบนเทนพารวยเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านลำลำรวยๆเฮงๆ ปังๆ ตลอดไปเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ